แต่สมัยอยู่ ป.4 สมัยแต่กี้ป้าเดือนชอบอ่านรามเกียรติ์ชอบท่องจำชอบนั่นชอบนี่ แต่ว่าป้าเดือนก็บ่ได้เรียนหนังสือตามเป้าหมายที่ป้าเดือนตั้งใจดอก ป้าเดือนเป็นเด็กน้อยนักเรียนสมัยแต่กี้คุณครูเคยถามอยู่ว่าป้าเดือนอยากเป็นหยัง กันถามเด็กน้อยนักเรียนในห้องนำกันนั่นน่ะ ผู้ใดอยากเป็นหยังก็ยกมือขึ้นบอกคุณครูเด้อว่าซั่นป้าเดือนก็เลยว่าป้าเดือนอยากเป็นครูคือคุณครูนี่ล่ะค่ะ คุณครูยังหัวเราะเลยป้าเดือนชอบอาชีพครูป้าเดือนเรียนหนังสือบอกแม่ป้าเดือนว่าคันเรียนไปก็บ่เป็นหยังดอกสิไปสอบเป็นครูป้าเดือนว่าจั่งซี้สมัยตั้งแต่กี้ป้าเดือนเรียนหนังสือน่ะรุ่นพี่ป้าเดือนจบม.3ก็ได้เป็นครูเดะพี่น้องจบม.3ได้เป็นครูหยังเป็นครูช่วยสอนพอได้เป็นครูช่วยสอนสมัยนั้นสอนไปสอนมาบัดนี้เขาก็บรรจุให้บรรจุให้ก็ไปเรียนต่อให้จบปริญญาตรีพี่น้องสมัยแต่กี้บ่คือสมัยคุมื้อนี้เดะสมัยแต่กี้ว่าแต่เรียนเก่งจบม.3ก็ไปสอบเป็นครูช่วยสอนได้บัดนี้หลังจากพอเขาบรรจุสมัยนั้นผู้ใดก่อนรุ่นป้าเดือนจักหน่อยสิรู้ว่าซั่นเถาะเพิ่นเป็นครูช่วยสอนแล้วเพิ่นก็สอบบรรจุครูเป็นครูอีหลีอีหลอเลยเท่าคุมื้อนี้จนว่าปลดเกษียณแล้วล่ะเพิ่นปลดเกษียณแล้วล่ะคุมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วแต่ป้าเดือนก็เฒ่าแล้วเว้าใหม่คือใหม่ซื่อตั้งแต่เว้าแต่สมัยโดนโดนเดือนก็60กว่าปีแล้วเนาะพี่น้องลูกชายใหญ่ป้าเดือนก็40 45ปีนี้น่ะสมัยแต่ก่อนนี่เขาเจ้าจบม.3เขาเจ้าเป็นครูช่วยสอนบัดนี้ช่วงนั้นมาเขาเจ้าก็มาให้สอบบรรจุเขาเจ้าก็บรรจุได้เขาเจ้าก็ให้เป็นครูเบิดจบม.3บัดนี้ก็เรียนต่อบัดนี้แต่ก่อนนี่บ่จำเป็นต้องเรียนจนนั่นสุดยอดจัดปัดดอกพี่น้องเบิ่งแหน่จบม.3ก็ได้เป็นครูแต่ก่อนนี่เป็นครูช่วยสอนคุมื้อนี้คันบ่จบปริญญาตรีก็บ่ได้เดะสิเป็นจั่งซั้นน่ะผิดกันครูสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ผิดกันเดะสมัยแต่ก่อนนี่ครูบ่ค่อยเสียประวัติปานใดบ่ค่อยอันนั้นแต่คุมื้อนี้โอ๊ยจักฆ่าเด็กน้อยจักตีเด็กน้อยจักเป็นหยังต่อเป็นหยังตั้ง ผอ.แท้ๆก็ไปอันนั้นอันนี้คือข่าวเขาว่าน่ะจักไปเป็นแนวใดไปล่ะเป็นบ่คือเก่าผู้ดีก็มีดีอยู่ดอกหวาครูก็ดาย บ่คือเก่าแล้วสมัยนี้หลายหลายพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนก็เห็นแต่ข่าวป้าเดือนก็ยัง โอ้ย คือเป็นจั่งซั้นน้อ บางข่าวก็ตีนักเรียนแหน่ ฆ่านักเรียนแหน่ อันนั้นอันนี้แหน่ สารปีสมพันธ์ เฮ็ดบ่ดีกับนักเรียนแหน่ โอ้ย มีแต่ข่าวบ่ดีออกมา มีแต่ครูกับครู ไปเบิ่งข่าวแล้วหลายข่าวหลายคราวพี่น้องเอ้ย มาคิดเบิ่งแล้วก็จะแม่นน่ายแฮง ต้องกลั่นกรองดีๆ เนาะ สิเป็นครูสอนคนพี่น้อง ต้องเป็นครูแบบจริงๆ จังๆ เป็นแม่พิมพ์ของชาติ ต้องขาวสะอาดแม่นบ่ จั่งค่อยได้ แต่กี้นี่ ครูคันฮักนักเรียนก็ฮักอีหลีเด้ นักเรียนคันฮักครูก็ฮักอีหลีเด้ ว่าครูเขาเจ้าสอนมา ผูกพันกันอีหลีเด้ สมัยแต่กี้ บ่คือสมัยคุมื้อนี้จักเป็นจั่งใดดอก ป้าเดือนเห็นนักเรียนบ่ค่อยผูกพันครูปานใด จบออกมาแล้วก็แล้วไปเลย บ่ค่อยคือสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนนี่ โอ้ย ป้าเดือนว่าแทบสิซุคนผูกพันครู เพราะว่าครูเขาเจ้าสอนดี เฮ็ดดี เฮ็ดให้เฮานั่น ครูกับนักเรียนแต่ก่อนนี่ คุมื้อนี้จักจั่งใดดอก ป้าเดือนบ่รู้จักนำ เอาลูกไปเรียน น้องเอ้ย คือเป็นแนวนั้น อันนั้นเวลาป้าเดือนไลฟ์สดยังสิมีกล้องหัวป้าเดือนอยู่ข้างนี่นะ ส่องออกมา มาถ่ายรูปป้าเดือนประจำเลย ของพี่น้องเป็นบ่น้อเนาะ ของป้าเดือนล่ะมีกล้องออกจากหม่องมุม มีกล้องเวลานั้นก็มาถ่ายเฮาแก็บไว้จั่งซี้ แล้วก็ถ่ายเฮาแก็บไว้จั่งซี้ มันหมายถึงอิหยังเนี่ย ป้าเดือนเคยถามพี่น้องในโซเชียลอยู่ ป้าเดือนเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดออกบ่เป็นแหม มีผู้ใดน้อเคยบอกป้าเดือนอยู่ เคยบอกเทื่อหนึ่ง